ครับผมเก่ง แซด วัน ฟอร์ ยู เสนออาหารจีน
五花肉炒竹笋。
หมูสามชั้นผัดหน่อไม้ ครับ อันนี้ที่ทำนี่ก็คือเป็นแนว อาหารจีนนะครับ ก็นำหน่อไม้สดมาล้างทำความสะอาด นะครับ แล้วก็นำมาสับ สับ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 นะครับ ชื่อจีนเรียกยากนะครับ ก็ยกธงขาวนะครับ เรียกไม่ถูกครับ กลัวสำเนียงจะผิด อันนี้เราก็สับให้มัน เล็กๆ จากเชฟสาวคนเดิม อันนี้ก็จะนำหมูสามชั้น เอามาผัด ด้วยน้ำมันของตัวเขาเองนะฮะ ตัวของหมูนั่นนะครับ แล้วก็ นี่ก็นำหน่อไม้ที่เราสับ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 แล้วเนี่ย มาลง ก่อน มาลง แล้วก็ผัดไป คลุกให้เข้า ที่คลุกให้ทั่วครับ แล้วก็ ใส่เกลือ ผงปรุงรส นะครับ นี่ก็ที่ทำนี่คือใช้ตามความรู้สึกนะครับ ที่เคย ทำอาหารกับคนจีนอยู่ แล้วก็ใส่น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวครับ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน เจาะเหยาะให้ทั่วหน่อยครับ แล้วก็คนคั่วให้เข้ากันนะครับ สำหรับการทำอาหารจีน ของเชฟคนนี้ก็อาจจะทำหลายขั้นตอน หน่อยนะครับ ก็เห็นว่าหลายขั้นตอนก็เลยเอามาทำเป็นคลิปแบบเหมือนศิลปะการทำอาหาร ซึ่งถ้าเป็นแบบการสอนทำอาหารเนี่ยคงต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง ครับ อาหารจานนี้ใช้เวลา ทำไม่นานเท่าไหร่แต่ได้รสชาติที่ อร่อยทีเดียวแหละครับ อร่อยจริงๆครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ